สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการเชื่อมต่อ Sonoff สาม ซี ก็คือ สาม สวิตช์ตัวนี้กับไฟบ้านนะครับ ซึ่งมี สาม สวิตช์เช่นเดียวกันนะครับ มีสวิตช์ไฟหน้าบ้าน แล้วก็มีสวิตช์ไฟกลางห้องนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ไฟอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีสาย N ผมเชียร์ซื้อ Sonoff นะครับ ตัวนี้นะ ค่อนข้างจะมีคุณภาพ แล้วก็มีตัวปิดขั้วด้วย ถ้าเกิดคุณเป็นบล็อกโลหะนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังตัวนี้นะ ถ้าเบ้าที่เห็นเนี่ยมีเป็นบล็อกโลหะ แนะนำให้ใช้ Sonoff แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีสาย N หรือไม่นะครับ ถ้ามีสาย N เนี่ยก็ Sonoff จบแล้วก็คุณภาพด้วย แต่ถ้าไม่มีสาย N ก็จำเป็นต้องใช้ Tuya อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้มี N นะครับ แล้วก็มี L ตัวนี้ไฟบวกเข้านะครับ แล้วก็ไฟออกไปหลอดนะครับ แล้วหลังจากอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟก็กลับมาเชื่อมต่อยัง N อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นวงจรไฟฟ้าทั่วไป น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ อันดับแรกก็แกะของเก่าง่ายๆแบบนี้แหละครับ ลองมาดู ถ้าเป็นปลั๊กไฟแบบโบราณเนี่ยจะค่อนข้างจะแน่นนะ แล้วก็สายไฟนะครับจะมาเป็นระยงระยางเยอะแยะมากมาย ปกติจะมาเป็นสายคู่นะครับ ก็จะมี L และ N แล้วก็สายโยงจากทั้งหมดเนี่ยครับขึ้นไปหาหลอดไฟสังเกตจากตรงนี้ นี่คือสายหลอดไฟทั้งหมดเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่แกะเสร็จแล้ว เราก็งัดออกมาเลยนะครับ สังเกตดูฝุ่นเยอะมากโอ้เป็นบล็อกไม้ด้วยนะครับ นี่เลยนะ โอ้โห แบบนี้จะขันเข้าไปได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ที่พ่วงกันอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็น L อ่า นี่นะครับ ดู L L นี่ L ทั้งหมดเลยพ่วงนะครับ ทุกสวิตช์นะ แล้วอันนี้เป็นไปหาหลอดไฟ ส่วน N เนี่ย กองกันอยู่ในนี้ นี่คือ N ทั้งหมดนะครับ นี่นะ โอ้โห ดูแบบเลอะเทอะเกอะกังมากนะครับ ให้ดูดีๆ สายที่มาเป็นคู่ตรงนี้เนี่ยครับ สายไฟปกติที่เป็นเดินตามผนังเรานี่แหละ ถ้าเส้นหนึ่งเป็นสาย L หลอดไฟ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสาย N ที่มาจากหลอดไฟนะครับ เราดึงมาใช้ได้เลยนะ อย่างที่เห็นเนี่ย กระจุกเนี่ยมัดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมัดใหญ่ๆเนี่ย มันมาจากหลอดไฟทั้งหมด ที่แน่ๆ น่าจะเป็น N แน่ๆนะครับ ผมดูจากตรงนี้อันนี้หลอดไฟจุดที่หนึ่ง แล้วย้อนกลับมา ถามว่าย้อนกลับมาแล้วมาเข้าไหน นี่นะครับ ลองดู ตัวนี้เป็นสวิตช์ไปด้านนอก ย้อนกลับมาเส้นใหญ่เส้นนี้ทั้งหมดเลย นี่นะครับ มาด้วยกันเป็นเส้นสีขาวหนึ่งเส้น มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ถ้าดูชัดๆ สามสี่ เส้นเนี่ย สายมารวมกัน นั่นคือใช้ N รวมกัน เราสามารถแกะ N ตรงนี้มาใส่ Sonoff ได้เลยนะครับ แล้ว L ก็มีแล้ว ตัวนี้เป็น L นะ N อยู่นี่ L อยู่นี่นะครับ แล้ว แอล หนึ่ง อยู่นี่ แอล สอง แอล สาม ครบ ให้ดูแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะทำโดยที่ไม่ปลดเบรกเกอร์นะครับ เนื่องจากว่ามีความจำเป็นต้อง on ไฟตลอดเวลานะครับ ผมก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังมาก โดยที่ถ้าเกิดว่าไม่มีความชำนาญห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ก็คืออันดับแรกเราจะต้องหาสายก่อนนะ ผมเจอแล้วว่าตัวนี้เมื่อสักครู่ ตัวนี้เป็น L นะครับ นี่นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น N นะครับ สีดำๆทั้งหมดนี้ไม่มีไฟ เราสามารถแตะได้ วิธีการทำแบบนี้คุณจะต้องยืนอยู่บนพื้นไม้ หรือมีอะไรรองที่เท้านะครับ ห้ามยืนบนพื้นที่สามารถนำไฟฟ้าลงดินได้นะครับ อันนี้ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ช่างไฟฟ้าจะรู้กันนะครับ สามารถที่จะทำแบบนี้ได้สำหรับคนที่มีประสบการณ์มากแล้วนะครับ ผมจะเชื่อมต่อเอาสายตัวนี้นะครับ มาเชื่อมเพื่อจะเป็นสาย N ออกมาให้กับ Sonoff นะครับ ผมก็เชื่อมต่อออกมาแบบนี้เลย เนื่องจากว่าตัว Sonoff ไม่ได้ใช้กระแสไฟอะไรมากมาย กระแสไฟจะมากที่ L นะครับ แล้วก็ไป แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ผ่านออกไปเท่านั้น จะมีไฟเลี้ยง Sonoff กลับมาหา N เพื่อออกไปนิดหน่อยสำหรับวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราพันขั้ว N ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้ N แล้วครับ ถัดจากนี้นะครับ เราจะเอา L ซึ่งมีไฟต้องระวังมากๆนะครับ มาใส่ที่ Sonoff เราต้องจับให้มั่นๆนะครับ ระวังให้มากๆ ห้ามแตะโดยเด็ดขาดนี่นะ มีไฟไขควงต้องเป็นไขควงที่มีปลอกด้วยนะ มาแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ ถือดีๆนะครับ ไฟดับไปแล้ว ให้เสียบเข้าไปนะครับ เป็นสายแรกนะ เสียบเข้าไปที่ Sonoff นะครับ ที่ขั้วดูชัดๆ ที่ขั้ว L in นะครับ ตอนหมุนนี่ไขควงนี่จะมีไฟแวบๆติดตลอดเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว L เราเสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็เอาขั้ว N มาเสียบใส่ จะทำให้ Sonoff ครบวงจรนะครับ ต้องระวังให้มากๆ เนื่องจากว่าการทำวิธีนี้จะอันตรายมากๆนะครับ โอเค นี่นะ จะมีเสียงดังแป๊ะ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 นี่คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครบวงจรแล้วครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สังเกตดู Sonoff ก็ติดแล้วครับ จะมาแล้วครับ สามารถเปิดได้แล้วนะ พร้อมใช้ หลังจากนั้นก็จะเหลือแค่เราต่อสายไฟเส้นอื่นนะครับ ส่วนสวิตช์ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะไม่มีไฟแล้ว เนื่องจากว่าเราถอด L ออกมาแล้วนะครับ จะเหลือแค่สายไฟที่ไปที่หลอดไฟนะ แล้วเราสามารถที่จะกด Sonoff ตัวนี้ได้แล้วครับตัวแรกเป็นไฟหน้าบ้าน เราจะต้องถอดไฟหน้าบ้านออกมานะครับ ทุกขั้นตอนอันตรายมากๆนะครับ ได้มาแล้ว ตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ เนื่องจากเป็นสายไฟไปที่หลอดไฟนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ที่ตัวที่เราต้องการจะให้ทำงานนะครับ อยู่ที่เราว่าเราต้องการจะใส่ตรงไหน ก็แหย่ให้ระวังด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องระวังมากๆ L กับ แอล หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ N ก็ต่อแล้ว โอเค ผมสามารถเปิดไฟหน้าบ้านได้แล้วครับ ไฟในบ้านให้เป็นสวิตช์กลางก็คือ แอล สอง ตรงนี้นะครับ ลองดูตรงกลางนะครับ โอเค มาแล้วครับ พร้อม สำหรับด้านหลัง ผมไม่ต่อ ผมจะเอาไปเป็นสวิตช์สองทางของไฟหลังบ้านนะครับ ถือว่างานจบเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ แล้วงานที่เหลืออยู่ก็จะเป็นการยัดทั้งหมดนี่นะครับ กลับเข้าไปในเบ้านี่แหละ ต้องไปดูก่อนด้านหลังมีสายไฟอะไรบ้าง แล้วก็เละเทะแค่ไหน ต้องยัดให้หมดนะครับ หลังจากจัดการอยู่นานเนื่องจากว่าตัวเบ้าตื้นเกินไปนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมเปิดสวิตช์ตัวกลางเอาไว้อยู่นะครับ เป็นไฟในบ้านนะครับ แล้วก็ฝั่งทางขวาเป็นไฟหน้าบ้าน ก็เปิดได้ ปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ต่ออะไร จะเอามาใช้เป็นไฟหลังบ้านด้วยนะครับ ก็จะเชื่อมต่อเป็นไฟสวิตช์สองทางก็ได้นะครับ ก็ยังไม่มีการเชื่อมต่ออะไรนะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ ถัดมาเป็นการเชื่อมต่อนะครับ หลังจากที่เราเห็นตัวสวิตช์กระพริบอยู่แบบนี้นะครับ ถือว่ายังไม่พร้อม เราก็เพียงแค่กดค้างไว้ ที่สวิตช์ตัวใดก็ได้นะครับ อ่า ไฟกระพริบแบบกระพริบกระพริบหยุด กระพริบกระพริบหยุดแบบนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับ เราก็เปิดแอป eWeLink ขึ้นมากดเครื่องหมายบวกนะครับ ง่ายสุดจับคู่อย่างรวดเร็ว เพิ่มหนึ่งอุปกรณ์ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวก็เจอแล้วครับ อยู่ที่ Living Room นะครับ เสร็จสิ้น โอเค มาแล้ว ได้สวิตช์สามปุ่มมานะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง สอง สาม สาม เป็นหลังบ้าน ถ้า ช่องทางที่หนึ่งคือขวาสุดเป็นหน้าบ้าน นี่นะครับ ไฟเปิดแล้วนะ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่เปิดปิดไฟตรงกลางเฉยๆ เนื่องจากว่า มีหลอดไฟหลายหลอดซึ่งเป็นหลอด Wi-Fi นะครับ พอถ้าเกิดปิดเปิดบ่อยๆ มันจะมีการรีเซ็ตตัวเองนะครับ จริงๆก็ใช้งานได้ปกตินะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่าก็อย่างที่อธิบายไปแล้วในรุ่นอื่นๆ ประมาณนี้นะครับ สถานะ power on ถ้าเกิดว่าไฟดับแล้วไฟมาให้แต่ละช่องเป็นสถานะแบบไหนบ้าง ก็คือผมถ้าเกิดไฟดับแล้วไฟมาก็เป็นปิดทั้งหมดนะครับ สังเกตดูพอเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว สัญลักษณ์ Wi-Fi จะหยุดนิ่งนะครับ เราสามารถสร้างกลุ่มตรงนี้ได้นะครับ กับสวิตช์อื่นๆนะ ก็เท่านี้เป็นการเสร็จสิ้นของการติดตั้ง แล้วก็การตั้งค่าใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือ หรือสั่งเป็นเสียงผ่าน Google Home ได้นะครับ ถ้าเกิดจะใช้เสียงผ่าน Google Home ก็คือเราจะต้องมาตั้งชื่อให้เขาด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งไปแล้ว แล้วก็ระหว่างติดตั้งเจอปัญหาต้องการถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะรีบมาตอบให้ แต่ก่อนอื่นก็ย้อนกลับไปนิดนึงก็คือการติดตั้งแบบที่ผมทำนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ ให้ปลดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะ ในการที่จะติดตั้งวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ก็ให้ปลดเบรกเกอร์เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ